ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอคลองหาด ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ถนนวัฒนานครทุ่งขนาน ตำบลคลองหาด อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสระแก้ว สกร.อำเภอคลองหาด มีบุคลากรทั้งสิ้นดังนี้ ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางนงลักษณ์ เฉยฉ่ำ
ครูว่าที่ร้อยตรีอัคเดช ไม้สูงเนิน
ครูอาสาสมัคร 1 นางอรทัย ชาวโยธา
2 นางสาวโสภี ย้อยยศ
3 นางสาวชลธิชา จำปาทอง ครูกศน.ตำบล 1 นางสุธารัตน์ ฟองสมุทร 2 นางสาวเบญญารัตน์ ทองโชติ 3 นางสาวบังอร หอมหวน 4 นางณัฐพร การพัฒน์ 5 นางสาวชยานิช ศรีหอมกลิ่น 6 นางสาวสาวิตรี คุดอิน 7 นางสาวปิยพร ฟองสมุทร พนักงานราชการครูผู้สอนคนพิการ นายกฤษณะ กวยเหม ครูศูนย์การเรียนชุมชน 1 นางสาวศิวธิดา ชาวโยธา 2 นางสาวเพ็ญพักตร์ นวลทอง ครูผู้สอนคนพิการ 1 นายอภิเชษฐ์ จันดี 2 นางสาวศศิมาพร เจียงแก้ว บรรณารักษ์ นางสาวกฤชมน เอี่ยมพิศ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ 3 รูปแบบดังนี้ การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ สกร.อำเภอคลองหาด ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมตามอัตลักษณ์ของสถานศึกษาที่ว่า คิดเป็น แก้ปัญหาเป็น และเอกลักษณ์ของสถานศึกษา มีอาชีพ มีงานทำ สกร.อำเภอคลองหาด สร้างโอกาส ความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัย ให้กับประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมาย โดยวิธีการเรียนที่มีความยืดหยุ่นและหลากหลาย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน ในการขับเคลื่อนกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนดังนี้ โครงการเตรียมความพร้อมเข้าสู่รั้ว สกร.อำเภอคลองหาด ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 โดยมีนายจักรกิจ ธนนพรัตน์ นายอำเภอคลองหาด เป็นประธานเปิดโครงการ และมอบประกาศนียบัตรแก่นักศึกษาที่จบการศึกษาในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ซึ่งการจัดโครงการมีกิจกรรมดังนี้ การแนะแนวการศึกษาต่อจากวิทยาลัยชุมชนสระแก้ว แนะแนวการรับสมัครทหารกองเกินเข้าเป็นทหารกองประจำการจากกองกำลังบูรพา แนะนำโครงสร้างหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 พิธีมอบประกาศนียบัตรแก่นักศึกษาที่จบการศึกษาในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 รับการนิเทศติดตามการประเมินระดับการรู้หนังสือของนักศึกษา สกร. อ่านออกเขียนได้ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566
สอบปลายภาค ดำเนินการจัดการสอบปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 พร้อมทั้งได้รับเกียรติจากนายวีรศักดิ์ พงษ์พิพัฒน์ชัย รองผู้อำนวยการสกร.จังหวัดสระแก้ว มานิเทศ ตรวจเยี่ยมสนามสอบปลายภาค และให้กำลังใจณสนามสอบโรงเรียนคลองหาดพิทยาคม อำเภอคลองหาด ดำเนินการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2566 โดยมีนายสุบิน ผลอนุรักษ์วงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานสกร.จังหวัดสระแก้ว นิเทศ ตรวจเยี่ยม และให้กำลังใจนักศึกษาที่เข้าสอบทั้ง 3 ระดับ และเป็นการทดสอบด้วยคอมพิวเตอร์ผ่านระบบออนไลน์ในระดับม.ปลาย ดำเนินการจัดการสอบการประเมินคุณภาพการศึกษานอกระบบระดับชาติ NNET ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ e-exam หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง 1. การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ได้แก่กิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบระยะสั้น รูปแบบชั้นเรียน 1 อำเภอ 1 อาชีพ 2. การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ด้านการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาให้บุคคลมีทักษะที่จำเป็นในการดำเนินชีวิต ที่เหมาะสมกับช่วงวัย สามารถพึ่งตนเองได้ พร้อมเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข 3. การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้แบบบูรณาการในรูปแบบของการฝึกอบรม การประชุม สัมมนา การจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การจัดกิจกรรม จิตอาสา การสร้างชุมชนนักปฏิบัติ และรูปแบบอื่น ๆ ที่เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย และบริบทของชุมชนแต่ละพื้นที่ 4. การส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นการจัดการศึกษาที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการในการจัดการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับบุคคล ชุมชน และสังคม ให้สามารถปรับตัวพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงได้ทุกสถานการณ์ การเรียนรู้ตลอดชีวิต ได้แก่ ห้องสมุดประชาชนอำเภอคลองหาด กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สู่ชุมชน บ้านหนังสือชุมชน อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน และศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง สกร.อำเภอคลองหาด โครงการมหกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต กศน.อำเภอคลองหาด โดยมีนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธาน มีการจัดฝึกอาชีพให้แก่กลุ่มเป้าหมาย สามารถช่วยให้ประชาชนนักศึกษานำความรู้ที่ได้รับไปประกอบอาชีพ สร้างรายได้เสริมแก่ครอบครัว อีกทั้งมีทักษะชีวิตในการป้องกันอัคคีภัยในชุมชน ประชาชนมีทักษะชีวิตที่จำเป็น สามารถดำรงชีวิตได้อย่างปกติสุข มีความพร้อมและมีความเข้มแข็งบนพื้นฐานของความพอเพียงได้อย่างยั่งยืนต่อไป งานตามนโยบายเร่งด่วน 1. ในระหว่างวันที่ 9-12 พฤษภาคม 2566 ดำเนินการจัดโครงการฝึกอบรมภาษาต่างประเทศ เพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ หลักสูตรภาษาอังกฤษเพื่อการค้าขาย เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ ความเข้าใจ และมีความสามารถในการใช้ทักษะภาษาอังกฤษในสถานการณ์ต่างๆ ในชีวิตประจำวัน และรับการติดตามผลการดำเนินโครงการประจำปีงบประมาณ 2566 จากสถาบันกศน.ภาคตะวันออก และได้รับการติดตามในการดำเนินการสัมภาษณ์ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ สภาพ ปัญหา แนวทางแก้ไข และข้อเสนอแนะต่อการดำเนินโครงการภาษาต่างประเทศ เพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ 2. กิจกรรมไวท์โซน สถานศึกษา กศน.ปลอดสารเสพติด ประกาศเจตนารมณ์ในการไม่ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดทุกชนิด และเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์ ณ บริเวณตลาดอำเภอคลองหาด 3. โครงการส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงสมรรถนะทางกาย จิต และสมอง 4. ต้อนรับคณะนิเทศติดตามการพัฒนาและยกระดับศักยภาพของอาสาสมัครกศน.ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสระแก้ว โดยมีคณะนิเทศจากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสระแก้ว เพื่อติดตามหลังการอบรม พร้อมทั้งกระตุ้นการทำงานและพัฒนาศักยภาพของอาสาสมัครกศน.ให้มีความพร้อมต่อการปฏิบัติงานในพื้นที่ 5. โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลชุมชนทั้ง 7 ตำบล การทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย ร่วมเป็นเกียรติพิธีเปิดและนำประชาชนเข้าร่วมโครงการฝึกอบรม เพิ่มทักษะนักบริบาลท้องถิ่น เพื่อดูแลผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียงที่มีสภาวะพึ่งพิง ประจำปี 2566 ร่วมจัดกิจกรรมโครงการปกป้องและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ และโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดสระแก้ว จังหวัดเคลื่อนที่ ประจำปีงบประมาณ 2566 สกร.อำเภอคลองหาด ร่วมจัดนิทรรศการในงานคลองหาดเกษตรแฟร์ ประจำปี 2566 สกร.อำเภอคลองหาดจะมุ่งมั่นและพัฒนาการศึกษา เพื่อกลุ่มเป้าหมายได้เข้าถึงการศึกษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ตามนโยบายเรียนดีมีความสุข ภายใต้แนวทางการทำงานจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน ขอบคุณค่ะ